สวัสดีครับ เมนูตามฤดูกาลมาอีกแล้ว ผักหวานกับไข่มดแดง เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเข้ากันดีจัง นะครับ แกงด้วยน้ำมันมะพร้าว เจียวหอมแดงสักหน่อยให้หอมๆพริกแกงเผ็ดๆนิดนึง นะครับ วันนี้เก็บผัก ยอดผักหวานหลังบ้านไว้หลายวันแล้ว นะครับ แกงกับหมูก็แล้วกันนะหมูสับมา เนี่ยหมูสับก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆละลายน้ำแข็งไปในตัว นะครับ ผัดพริกให้หอมเสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่น้ำ นะให้มันละลาย นะครับ เอายอดมะพร้าวแช่แข็ง นะครับ มาหั่นเป็นลูกเต๋าเข้า นี่นะฮะ ประโยชน์เยอะมาก นะฮะ ยอดผักหวานก็มาซอยซอยซอยมันเล็กๆในเวลากินมันง่าย เวลาแกงแล้วมันเข้าถึงเนื้อกันดี นะครับ ใส่เยอะๆเลยนี่ไม่ต้องเสียดายครับไม่ได้ซื้อไม่ได้หา นะเก็บอยู่หลังบ้านเป็นชั่วโมงได้ นะตะกร้าเบ้อเร่อเลย นะครับ เนี่ยใส่หวานฉ่ำ นี่
ความร้อนเดี๋ยว
เนื้อไข่มดแดง เนี่ยห่อละ30 บาท
ยังสดใหม่
<laughs> ใส่ไปแล้วมันหายเงียบเลยในกระทะ
เสร็จก็ใส่ถุง
นะครับ แกงได้ที่นะครับก็ใส่ ยอดผักหวานที่ซอยไว้ก่อนเลย นะครับ นี่นะฮะ กินแล้วหวานฉ่ำเลยนะไม่ต้องใส่ ความหวานเลยมันเป็น ลักษณะของผักหวาน เนื้อปรุงรสก็ซอส ฝาเขียวเนื้อซีอิ๊วขาว นี่นะครับได้ที่แล้วก็ใส่ไข่มดแดงแช่แข็งลงไปเลย นะถูกน้ำความร้อนนิดนึง มันก็ละลายหายไปในกระทะเลย นี่นะครับกินแล้วกรุบกรอบกรุบกรอบ มี2ถ้วย ไม่ได้กินของ2คนนะ นี่เดี๋ยวลูกสาวลูกหลานชายหลานสาวมาจากกรุงเทพ วันนี้มาถึงแล้ว